ครับ ต้นนี้ ผมซื้อ 1,000 บาทครับ ถ้าคิดเป็นเงินมันจะตกอยู่10,000กว่าบาท โอเค มา โซ่ซอย เปลี่ยนเป็นโซ่ซอย มา ตอนนี้
คือบ่ขาย
สีบ่ได้บ่
ตัวนี้มา นี่ ปล่อย นี่ นั้น พักกันพูดเลยตัวนี้ ตรงนี้นี่ ซ้ำกันขึ้นมาแล้วตีตับนะ เอามาเบิ่งตรงนี้โอเคแล้วมันก็จะเสมอกันปึ๊ดเลยแหละ ตีตับนะ อ่ะกินข้าวมานี่ ยังพอดี
หนาวอยู่แล้ว
ทำบ่ได้กินบ่นอนได้
เอาแผ่นเอาซะ
ไหลออกไปก่อน อย่าเพิ่งจม มือจับบ่ได้ ไหลขึ้นไปก่อน กดลง
เก้าอ่ะ
สิโยมันทำ ครั้งละเก้า
โอ้ ใส่เม็ดจะโต
ว้าว ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว นิวเวฟ ตัวเดิมแหละที่ตัดวันก่อนที่ลงคลิปไปก่อนนะครับ ครั้งก่อน วันนี้มาก็มาผ่าหรือมาเลื่อยไม้ วันนี้ได้ 25 ตัว ถ้าคิดเป็นเงินก็ เม็ดละ 60 บาทนะ ถ้าคิดเป็นเงินก็อันนี้ประมาณ 6,000 บาท สองกองนี้นะครับ 6,000 บาทครับ แล้วก็ไม้ที่เหลือ ไม้ที่เหลือยังมีนะครับ มีขอนนี้ครับ ขอนนี้ ขอนนี้ ขอนนี้จะได้สองขอน ขอนนี้ครับ แล้วก็ขอนนี้ด้วย ถ้าคิดเป็นเงินมันจะตกอยู่ 10,000 กว่าบาท ไม้ครับ ต้นนี้ ผมซื้อ 1,000 บาทครับ ซื้อ 1,000 บาทเมื่อเช้านี้ ผมซื้อ 1,000 บาท ที่มาแปรรูปแล้วเสร็จก็ อย่างวันนี้ผมก็ได้ไป 6,000 อย่างชุดนี้ครับ ได้ อย่างชุดนี้ครับ ผมก็ได้ไป 6,000 แล้วครับ ชุดนี้นะ ได้ 6,000 และพรุ่งนี้ก็มีอีกตัวต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ผมก็ซื้อ ตัวละ 1,000 บาท ไม้ยูคาลิปตัสครับ สรุปว่าวันนี้นะทำเงินได้ 6,000 บาทครับ ด้วยเครื่องตัวนี้ครับ New Wave New Wave ครับ New Wave 88 ซูเปอร์เอส แรงแรงจริง ๆ ครับ ตัวนี้ อยากบอกว่าแรงจริง ผมไม่ตัดไม้มาใช้แทบทุกยี่ห้อ ทุกเครื่อง ตัวนี้เนี่ยโอ้โห ถูกใจ ถูกใจช่างจริง เยี่ยมครับ เมื่อเช้านี้ตอนโค่นผมเอาบาเหลือง บาเหลืองโค่น แต่ บาเหลืองอะมันไม่มีโซ่ผ่า ผมก็เลยเอาบาตัวนี้มันมีโซ่ผ่าด้วย เพราะโซ่มันอ่ะ เพราะโซ่อ่ะโซ่โค่นมันจะใหญ่ยาว โซ่ผ่ามันจะเล็กครับ เห็นไหมเล็ก เล็กแหลมถ้ามันจะทำให้รูเล็ก ไว้ลงคลิปหน้าผมจะเอา สีเหลืองครับจะเอาสีเหลืองกับไอ้ผ่าไม้ให้ดูครับ ว่าบาร์ของ New Wave ตัวเหลืองNew Wave Pro มันจะ ทนทานขนาดไหน ครั้งหน้าจะลองดูครับผม